อุปกรณ์ทำความสะอาดตัวรับเหรียญนะครับ มีแปรงนะครับ มีไขควงนะครับ แล้วก็มีผ้าสะอาดนะครับ ชุบน้ำแล้วก็บิดให้แห้งนะครับ เริ่มถอดเลย ปึ๊บ ก็ห้อยไว้ก่อนนะครับ จากนั้นใช้ไขควงครับ งัดออกฝั่งนี้นะครับ ดันไว้ก่อน ถอดออกนะครับ ถอดออกมาได้แล้วนะฮะ แล้วก็อ้านะครับ แล้วก็เช็ด ให้สะอาดครับ ในนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เช็ดให้สะอาด แล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ใช้แปรงปัดฝุ่นนะฮะ ให้สะอาด จากนั้นใส่คืนเข้าไปครับ ตรงนี้เข้าให้ตรงล็อกนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ จากนั้นดันเข้าไปตรงๆครับ แล้วก็ใส่อันนี้คืนเข้าไป ขึ้นครับ